สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการเซ็นรับเอกสาร ด้วย Mobile Application ของแต้มต่อนะครับ สมมุติว่าลูกค้านำใบเสร็จมายื่นให้เราที่หน้าร้าน บอกว่าจะมารับเอกสารของรถคันนี้ เจ้าหน้าที่ของร้านก็เปิดแอปพลิเคชันของแต้มต่อขึ้นมาครับ แล้วก็เข้าไปที่สแกนท้ายใบเสร็จขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็กดที่รับเอกสาร เจ้าหน้าที่ก็ติ๊กว่าส่งมอบอะไรบ้าง พรบ ป้ายภาษี เล่มทะเบียนลูกค้า กดที่ลงนามครับ จากนั้นก็ยื่นหน้าจอนะครับ ให้ลูกค้าเซ็นลงนามลงลายมือไว้ สมมติว่า ลูกค้าเซ็น เรียบร้อย ตัวโน้ตตัวนี้ถ้าลูกค้ามารับแทนเราก็โน้ต แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เรียบร้อยครับ